สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับชั้นม .สี่ เล่มสองนะครับผมเนาะอยู่กันที่บทที่หนึ่งครับความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ขอไข่ครับผมนะอยู่กันในเรื่องของเอ่อ การจับคู่กันนะครับ สมการกับกราฟครับตัวนี้จะเป็น จะมีสมการมาให้ทั้งหมดเนี่ยครับ สิบ แล้วก็จะมีกราฟมาให้นะครับเป็นกราฟพาราโบลานะครับสิบรูปเหมือนกันนะครับเนาะ แล้วให้เราหาครับว่ามัน มันตรงกับข้อไหนนะครับ ตรงนี้โอเคไหมอ่ะเรามาเริ่มเลยละกันนะครับเนาะอันนี้จะอยู่ในหน้าห้าสิบห้าเอ็ดนะครับนะ เริ่มตัวนี้ก่อนสองหน้านะครับอ่ะมาเริ่มเลยข้อแรก นะครับ จำรูปสมการของพาราโบลาได้ไหม เออ รูปสมการของพาราโบลานะครับมันจะอยู่ในรูปของตัวนี้ครับ นะครับ รูปนะ รูปทั่วไป ของ พารานะครับเนาะพาราโบลา ตัวนี้มันจะอยู่รูปคว่ำหงายนะครับ y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสอง บวก k อืม บวก k อืมตรงนี้ นะครับ โอเคป่ะ เมื่อเราเทียบครับ เราเทียบปุ๊บเราจะได้ออกมา เทียบกับ สมการ ข้างต้นครับ ได้ a เป็นไร a เท่ากับหนึ่ง h เท่ากับเท่าไหร่ h เท่ากับสี่ โอเคป่ะและ k เท่ากับเท่าไหร่ k เท่ากับลบสาม k เท่ากับ ลบสามตัวนี้ โอเคปะ นั่นแสดงว่าอะไรนั่นคือครับอืม นั่นคือ จุด เอช เค ก็คือจุดวกกลับครับ จุด เอช เค ก็จะอยู่ที่ เอาใหม่ เอช เค ไม่ได้ ค่า a เป็นบวกเห็นไหมค่า a เป็นบวกแสดงว่ากราฟหงาย โอเคไหมกราฟหงาย กราฟหงาย จุด วกกลับนะครับ จุดวกกลับ นะจุดวกกลับจะอยู่ที่ เอช เค ครับ จะอยู่ที่ เอช เค ก็คือ สี่กับลบสาม โอเคไหม ทีนี้มาดูครับเห็นไหมเป็นกราฟหายหงาย เอช เค อยู่ที่สี่ สามมันคือรูปไหน เป็นกราฟหงายนี่ไง สี่ สามอยู่นี่ เห็นปะ นั้นแสดงว่าอันนี้เป็นสี่กับลบสาม นี่สี่กับลบสามจุดวกกลับอยู่นี่เป็นกราฟหงายนั้นแสดงว่าเป็นของชอกระเชอ นั้นแสดงข้อแรกก็ตอบแบบ คู่กับ กราฟชอกระเชออันนี้นอนเนน อืมตัวนี้โอเคป่ะได้ตัวนี้ อืมทำเล็บหน่อยนี่ไงก็จบครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับ ครูขออนุญาตก๊อปละ อ่ะได้ตัวนี้ รูปทั่วไปของผมว่า A เป็นเดียวกัน แต่ตัวนี้เปลี่ยนครับตัวนี้เปลี่ยน K เปลี่ยนครับ K เป็นอะไรครับ K เป็นสาม มันแสดงว่านี่ก็เป็นลบครับ กราฟที่นี่ก็ไม่ใช่ตัวนี้ละ นี่เห็นนะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเทียบ นะครับเทียบตัวนี้ A เป็นอะไร A เป็นลบหนึ่งนะ นี่ข้างหน้ามัน A เป็นลบถ้า A เป็นลบแสดงว่ากราฟที่ได้ครับเป็นกราฟคว่ำครับ อ่าแยกให้ออกนะอันนี้เป็นกราฟคว่ำ อืมเนี่ยจุดวกกลับจะอยู่ที่ เอช เค ตรงนี้อ่าถูกละ กราฟที่ตรงก็ไปดูครับ สี่ สามคว่ำ สี่ สามคว่ำนี่อยู่นี่ จุดนี้คือจุด x เป็นสี่ y เป็นสามแล้วก็กราฟคว่ำเห็นไหม ยอหญิงครับ แล้วก็ตอบได้แล้วครับคนนี้เป็นกราฟยอหญิง ยอผู้หญิงนั่นเองนี่ไง ก๊อปครับ อืม A เป็นไร A ไม่มี A เป็นหนึ่งนะครับนี่ A เป็นหนึ่ง H เป็นไร H เป็นลบสี่แล้วนะ เห็นไหม H เป็นลบสี่นะครับเครื่องหมายมันจะตรงข้ามกัน K ก็จะเป็นลบสาม นะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็น ลบสี่กับลบสาม A เป็นบวกแสดงว่ากราฟเป็นกราฟหงาย อืมกราฟหงายขึ้นนะครับ อืมตัวนี้นะได้ตัวนี้ออกมา ลบสี่สาม ลบสี่ลบสามกราฟหงายอยู่ไหนลบสี่ลบสาม คอร์เดนสี่ลบสี่ลบสามอยู่นี่ นี่อันนี้เป็นอะไรครับ x เป็นลบสี่ลบสามนี่ไง กราฟหงายเป็นของชอ ซอโซ่นะครับอืม อันนี้ไม่ใช่ของยอผู้หญิง อันนี้เป็นของซอโซ่ อืม โอเคนะ ซอโซ่นะ ข้อสาม ไปดูต่อข้อสี่ครับ ก๊อปเลย ตัวเลขไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ใช้วิชามาร A เป็นไร A เป็นลบหนึ่งครับ ตัวนี้ H เป็นลบสี่ ลบสาม ถูกแล้วครับ เป็นลบหนึ่งกราฟมันจะเปลี่ยนครับ จากหงายก็จะเป็นคว่ำ เพราะ A เป็นลบอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ มันจะไปตรงกับตัวไหนเอ่ย กราฟตัวไหนไปดู เมื่อกี้แอบเห็น ตัวนี้เห็นนะ กราฟคว่ำ โอเคไหม เป็นสี่กับอะไร สี่กับสามนะครับ ตัวนี้ ลบสี่กับสาม อ่ะ เดี๋ยวคุณดูดิ เราผิดนะ โอ้ย โอเคไหม อันนี้ k เป็น k เป็นสามนะครับ อืม ตัวนี้ครับ สี่ สาม นั่นเป็น อันนี้เป็นชอช้างครับ อืม โอเคนะ ไปดูต่อข้อห้าครับ อืม นะครับ เทียบสัมประสิทธิ์เลยครับ ถ้า A เป็นอะไรครับ A เป็นสอง K เป็นอะไรครับ ขอโทษ H เป็นอะไร H เป็น H เป็นสอง K ไม่มีครับ K ไม่มี K ก็เป็นศูนย์ A เป็นบวกครับ แสดงว่าเป็นกราฟหงาย เอช เค ครับ เอช เค เปลี่ยน เป็นสองกับศูนย์ เป็นกราฟของตัวไหนครับ สอง ศูนย์ อยู่ไหนเอ่ย ไปดูซิ นี่ สอง ศูนย์ อยู่นี่ สอง ศูนย์ กราฟหงายเป็นของชอชิงครับ อันนี้เป็นของชอชิง นี่ได้ตัวนี้ โอเคเนาะ ไปดูต่อครับ อืม A เป็นไร A เป็นไร A ไม่มี A เป็นหนึ่ง H เป็นไรครับ H เป็นบวกสาม อันนี้ก็ต้องเป็นลบสาม K เป็นลบสี่ เป็นลบสามกับลบสี่ โอเคไหม ข้อหก อืม โอเคไหม กราฟเป็นกราฟข้อไหน เป็นกราฟหงายอยู่แล้ว A เป็นบวกครับ ลบสาม ลบสี่ ไปดูครับ ลบสาม ลบสี่ และหงาย นี่ อย่างนี้ ลบสามแล้วก็ลบสี่แล้วก็หงายโอเคไหมเป็นของขอไข่ครับ อืมตัวนี้ โอเคไหมข้อหก ไปดูต่อข้อเจ็ดครับ ไม่ได้ต้องก๊อปมา เกียรเขียนนะครับนี่ pattern มันใช้ pattern เดิมวิเคราะห์ก็วิเคราะห์เหมือนเดิม A เป็นอะไรครับนี่ A เป็นลบหนึ่งส่วนสองครับ อืม H เป็นอะไร นั่นเป็นบวกหนึ่งอันนี้ก็เป็นลบหนึ่ง K เหมือนเดิม นั่นแสดงว่านี้ A เป็นลบแสดงว่าเป็นกราฟคว่ำ เอช เค อยู่ที่จุด ลบหนึ่งกับลบสาม โอเคไหมตรงนี้กราฟที่สอดคล้องครับ ลบหนึ่งกับลบสามคว่ำ ลบหนึ่ง กับลบสาม นี่อยู่นี่ ตรงนี้ครับอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับลบหนึ่งกับลบสามได้เป็นกราฟคว่ำ ได้ตัวนี้ออกมา โอเคไหมเป็นของจอจานครับ ตัวนี้เป็นของจอจาน เห็นไหมไปดูต่อข้อแปดครับ แปดครับนี่ A เปลี่ยนครับ A เปลี่ยนไปแล้วครับลบสอง H เป็นอะไรครับ H เป็นลบสาม K เป็นสอง เป็นลบกราฟคว่ำครับ H K เปลี่ยน H เป็นลบสาม K เป็นสอง แล้วตัวนี้จอจานครับ ลบสามสอง คว่ำ ลบสามสองคว่ำลบสามสองลบสามสอง ลบสามสองแล้วก็คว่ำ คอควายครับ นี่คอควายครับ อืมเนี่ยตัวนี้ โอเคไหมครับอืมต่อไปครับ อืมตัวนี้ ข้อเก้า เออตายละ ข้อเก้าอันนี้เอามาก่อน <laughs> ข้อเก้าต้องจัดรูปก่อนครับ จัดรูปโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ y เท่ากับหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้า คูณหลัง คูณหลังก็คือคูณหนึ่ง บวก หนึ่งกำลังสองลบหนึ่งกำลังสองแล้วก็บวกสาม นะตัวนี้ใช้อะไรได้นี่ไง ตัวนี้มันจะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ หน้า นี่ครับนี่เป็นหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังหลังทำไมต้องเป็นหนึ่งอ่ะก้อนนี้มันเป็นสองอ่ะ อันนี้ก็เป็นสอง หนึ่งคูณสองได้สองอ่ะเข้าแค่คูณหนึ่งหลังเป็นหนึ่งก็บวกหนึ่งกำลังสองมาบวกหลังกำลังสองบวกเข้ามาลบออกไปครับ นั้นแสดงว่าก้อนที่สีเขียวๆเนี่ยก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวก สองนี่คือ y บวกสองมาจากไหน นี่ไง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบหนึ่งบวกสามได้บวกสองจบพอเข้ารูปนี้ปุ๊บมันก็จะอยู่ในรูปทั่วไปของพาราโบลาแล้ว a เป็นไร a เป็นหนึ่ง h เป็นไร h เป็นหนึ่ง k เป็นไร k เป็นสอง นี่ hk ตรงนี้เป็นกราฟหงาย เพราะว่า a เป็นบวกนี่ไงหงาย จุดวกกลับอยู่ที่จุดหนึ่งสองกราฟที่ตรง หนึ่งสองอยู่ไหนเหลือไม่กี่ตัวละนี่หนึ่งสองอยู่นี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองกราฟหงายนี่ไงเป็นกราฟงองู เป็นกราฟงองูนี่ได้ตัวนี้ออกมา โอเคไหมไปดูต่อ ข้อสิบครับ ข้อสิบจัดรูปก่อน จัดรูปได้อะไร ข้อสิบเนี่ยดึง ต้องดึงสองออกมาก่อน อืมมันจะไม่พอข้อสิบดึงสองออกมาก่อน สองออกมาก็จะเป็นอะไรครับ x กำลังสองลบ สี่ไม่สี่แล้วสอง x ดึงแล้วจัดตัวในด้วยครับ ลบสองหน้าหลังก็อันนี้หลังก็ต้องเป็นหนึ่ง บวกหนึ่งกำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งกำลังสองออกมา แล้วเข้าวงเล็บปิดแล้วค่อยๆบวกกับห้า หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าปุ๊บอันนี้เป็นสอง และหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่ง เพื่อให้มันได้พจน์กลางเป็นสองเหมือนเดิมบวกหลังเข้ามาเราก็ได้หลัง จัดกำลังสองสมบูรณ์นะครับไปทบทวนเอาเอง ตัวนี้ครับทีนี้ในนี้ครับ ในปีกกาใหญ่นี่มีปีกกาย่อยๆอยู่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับเราคูณสองกลับเข้ามา ในวงเล็บเขียวก็ได้ x ลบหนึ่งกำลังสอง ตัวนี้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมคูณสองเข้ามาก็กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็นลบสองแล้วก็บวกห้า นั้นแสดงว่าตัวนี้จะได้เป็นสอง x ลบหนึ่งกำลังสองแล้วก็บวกสาม นี่คือการจัดกำลังสองสมบูรณ์นะครับได้ตัวนี้ ข้อสิบครับโอเคป่ะพอได้ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะหาค่า a b c ได้ละ a h k ได้ละ a เป็นไร a เป็นสอง h เป็นไร h เป็นหนึ่ง k เป็นสาม หนึ่ง สามกราฟหงายครับตัวเดียวคือกราฟกอไก่ครับ ทำไมถึงรู้อ่ะก็มันเป็นข้อสุดท้ายแล้วครับ ได้ตัวนี้ออกมา โอเคไหมนี่ อันนี้นะครับจะอยู่ในหน้าห้าสิบห้าเอ็ดเนาะเป็นการวาดกราฟของพาราโบลานะครับตัวนี้นะ เป็นกราฟคว่ำกราฟกราฟหงายนะครับจัดอยู่ในรูปทั่วไปของพาราโบลาตัวนี้ นี่ตัวนี้นั่นเอง โอเคนะครับเนาะเดี๋ยว คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ